สวัสดีค่ะทุกคน โอ้ยทุกคนลาสเวกัสฝนตกเกือบทุกวัน ทุกคนไปดูท้องฟ้า ตอนนี้เมื่อก่อนต้นไม้มันมีตรงนี้ต้นหนึ่งทุกคนตอนนี้เขาตัดทิ้ง ตอนที่เขาทำหลังคา ก่อนที่เขาทำหลังคาเขาก็ตัดทิ้ง ไปละหนึ่งต้น ต้นใหญ่เท่านั้นเลยนะ ตอนนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปไหมคุณอำนาจอพาร์ตเมนต์ของเรา
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม แต่ว่าสิ่งเรายังไม่รู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า เพราะว่าเขาเรียกประชุมผู้อยู่ผู้เช่านะคะ ทุกคน แล้วก็คุณอำนาจบอกว่าวันนั้นจะมีอาหารให้พวกเรากินด้วย ไม่รู้อาหารธรรมดามั้งพวกขนมอะไรต่างๆ ตอนเที่ยง
Snack มันแขวะ
พวก snack พวกอะไรแบบนี้แหละ พวกน้ำพวกอะไรแบบนี้แหละ ทุกคนโอเค จริงๆแล้วเนี่ย กบจะต้องไปทำหน้าที่ของลูกนะ กบก็ทำหน้าที่ของลูกทุกเดือนอยู่แล้ว ตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ สิ้นเดือนก็จะส่งเงินให้แม่นะทุกคนแต่พวกเราอ่ะจะไม่เขาเรียกว่าอะไร ไม่ได้ส่งเป๊ะเป๊ะเป๊ะนะคะ คือเรามีเวลาส่งตอนไหนเราก็ไปส่งตอนนั้น ตอนนี้เรากำลังไปร้านไทยทุกคน ดูท้องฟ้าสิ จริงๆ คุณอำนาจบอกว่าถ้าหนูไม่ออกก็ได้ เพราะว่าฝนตก แต่หนูอยากออกทุกคน เพราะถ้าหนูไม่ออกไปหนูก็จะได้ไม่ได้ออกจากบ้านเลย ทุกคนเข้าใจไหมคะ เนี่ยคุณอำนาจบอกว่าฝนตกก็ไม่อยากให้หนูออกมาทุกคน แต่หนูมีความรู้สึกว่าถ้าหนูไม่ได้ออกจากบ้านหนูไม่ได้ออกจากบ้านเลยนะทุกคน นี่ค่ะทุกคนแบงคอกพลาซ่าหรือบางกอกพลาซ่าคะที่เราอ่านว่าอะไรแบงคอกพลาซ่าหรือบางกอกพลาซ่า
Bangkok.
นี่กบจะมาเอาสาคูอยู่ไหนเอ่ยตึ๊ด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 สาคูหมด จริงๆก็อยากได้หนังยางอันนี้นะทุกคน 4 เหรียญเอาไปรัดอะไรได้ แต่ว่าไม่เอาดีกว่า มีหม้อแปะซาด้วยทุกคน 21 เหรียญ มีตัวปลาแบบนี้ด้วย หม้อแปะซามีไข่กระทะได้ด้วยนะนี่ เอาไปทำไข่กระทะทุกคน อันนี้ไปทำกุ้งอบวุ้นเส้นอุ้ยอันนี้อะไร ว้าว ขนมครกเท่าไหร่ 18 เหรียญ19 เหรียญ ว้าว ดีจัง ชุบ
Number 48ต่างกัน
ไปส่งตังมาแล้วเหรอคะ ไปเอา
เออ
ไอ้นั่นอะหมูยอ
หมูยอ
นี่ไงหมูยออยู่นี่ เอาสีอะไร เลื่อนต้องเลื่อน โอ๊ย
อ๋อเดี๋ยวหมูยอมาอันนี้อย่างว่า
นมหมู หมูยอ นั่นไง เอาที่มันมีหนังนะ สีแดงหรือสีอะไร เอาที่มันมี skin อะ โอเค
มีไหมมีไหมโอเค
หมูยอนี่มาสีนี้แหละ
แน่นอน
นี่หมูยอปิดประตูด้วยค่ะ ช่วงนี้กำลังเดินหาซอสผัดกะเพราค่ะทุกคน ลูกชายก็ <laughs> มาถึงไม่ซื้อไปทุกคน นางคงลืมเพราะว่าช่วงที่นางมาน่ะกบไม่สบายด้วย แล้วทีนี้ก็ไม่ได้พามาที่ร้านไทย ตอนแรกคุยกับสามีว่าจะพาเด็กๆ พาลูกชายกับลูกสะใภ้มาร้านไทยมาเลือกดูซิว่าอยากได้อะไร พอดีกบป่วยทุกคน ก็เลยไม่ได้พาเข้ามา ทีนี้เสร็จบอกว่าพ่อฉันลืมซื้อซอสผัดกะเพรา ช่วยซื้อมาฝากฉันหน่อย ก็คือความหมายก็คือซื้อส่งมาให้ฉัน เพราะเราครั้งก่อนก็ซื้อส่งไปให้เขานะคะทุกคน 10 ซองนะ รอบนี้ก็คือซื้อเหมือนเดิมนะ ซอสผัดกะเพราแบบนี้ค่ะทุกคน ค่าส่งประมาณ 5 เหรียญนะทุกคน คือใส่ซองจดหมาย แล้วก็ส่งนะ ก็คือใส่ได้ไปเลยนะ ครั้งก่อนจำได้ว่า 10 ซอง ครั้งนี้ก็คือซื้อ 10 ซองเหมือนกันนะ ทุกคนจ๋า นางชอบ ทั้งลูกชายและก็ลูกสะใภ้ชอบซอสนี้นะคะ มันก็สะดวกสบายนะทุกคน พอชอบก็แค่ใช้แค่ซองนี้ก็อร่อย อย่างเราเนี่ยมันก็ต้องแบบเยอะแยะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นโซน พวกเครื่องแกงต่างๆแหละทุกคน ตอนแรกกบอะอยากได้แกงไตปลา แต่อยากบอกว่ากบหยิบผิด เนี่ย มันไม่มีแกงไตปลานะ แต่ว่าหยิบมาเป็นแกงส้มทุกคน หยิบผิดค่ะ นี่กบจะเอามะพร้าวขูด ไปไว้ทำขนม มะพร้าวขูดแบบนี้
Yeah,
มะพร้าวขูด ไว้ทำพวก ไส้ขนม หรือว่าเอาไปทำยำแหนม กบจะเอาหน่อไม้กระป๋องไปหนึ่งกระป๋อง หน่อไม้กระป๋องนึง วันนั้นเจอปลาดุกตัวเล็กๆว่าจะมาเอาแต่ไม่ได้ซื้อไป ไม่มีแล้วทุกคน ไม่มีแล้วที่รักปลาดุกเล็ก หนูจะเอาลูกชิ้นทุกคน
เราไม่ได้เรา
ฮะ อันนี้เลย อ่ะ ทุกคนมีขนมอันนี้ขายด้วย น่ากินมาก
ของไทยมี
ไม่มี ที่เราเอามะม่วงไปเอามะม่วงกวนดิ
มันไม่มี
มีหนังไก่ด้วย ฮะ
ทำไมไม่มีเมื่อวานมีไม่ใช่เหรอ
เออ
โอเคเสร็จ
มีขนมบานาน่า มีขนมนี่ที่เราไปเอาอันนั้นของที่เราสิ
ไอ้เรา
ไหน
ไม่ใช่
มันไม่อยู่ในตู้เย็นหรอไม่ใช่ที่หนูอยากมันไม่ใช่หน้าที่หนูอยากได้ทุกคนกบอยากกินขนมอันนี้แต่ว่า หน้าที่หนูอยากได้ไม่มี
เมื่อวานมีไหม
<coughs> มีหมูปิ้งด้วยที่เราไปเอากล้วยขนมกล้วยของที่เราไอ้ขนมมะม่วง อันนั้นนางซื้อมะม่วงหนูบอกว่ามะม่วงกวนอันนี้อร่อย
อันไหนอันนี้ไปอันนี้ อันไหน
เอาอันไหนไม่รู้อ่ะ ไปดูซิเอามาเทียบกันวางได้ อันนั้นตัวเองซื้ออันไหนจำได้ไหม
แป้ง แป้ง
<laughs> บวยใช่ไหมแป้งชอบ จำได้ไหมอันไหน
ไม่ Still mango Sunday นี่ mango อะไร
อันนี้ของซันลี
ทำไมไม่รู้หรอกไม่ซี
ไม่รู้ตัวเองจำได้ไหมหรือว่านี่แหละสีสวยกว่ามั้งหรือว่าไง
ไม่ ไม่ดูไม่ดู โอเค
โอเคปะพอละ ของกินไทยเราเยอะแยะมากมายแม้กระทั่งพริกเกลือก็มีนะที่รักดูสี่เหรียญหนึ่ง พริกเกลือทุกคน นี่เห็นไหม มีพริกเกลือแบบนี้ขายด้วย โอเคปะ นี่มีหิ้งพระขายด้วย ทุกคนเราก็จะได้แค่นี้นะ กระติบข้าว น่ารักมากค่ะ
ต้นไม้ยังไม่ปลูก
อุ้ยหนาวใครจะมาปลูกเธอ ใครจะมาปลูก ทำไมวันนี้ไม่สังเกตเหรอหนูไม่มีกระเป๋า ไม่มีไซส์ใหญ่ด้วย ไซส์ใหญ่อยู่ที่ราคานี่ค่ะ17 อันนี้เท่าไหร่14ไม่เหมือนกันนะทุกคน ไซส์แต่ละไซส์ไม่เหมือนกัน17กระติบข้าวจ้า
หนักนะ
ไม่นัก ทุกคน50เหรียญ1,500ได้แค่นี้ ได้แค่นี้จริงๆ แค่นี้ค่ะ1,500 50เหรียญ51เหรียญทุกคนได้ของกี่อย่างไม่กี่อย่างเลย นะทุกคนฝนตก ดูสภาพสิทุกคน